สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับได้นำ สองพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ แห่งเอกชัยคอกควายไทยนะครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับบ่ว่าสิเป็นเจ้าภูดิศก็ดีนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้อง FC ของเจ้าภูดิศนะครับ ปัจจุบันนี้เจ้าภูดิศได้กลับมาอยู่จังหวัดสกลนครอำเภอพังโคนเหมือนเดิมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มารับใส่พี่น้องแล้ว หลังจากมาสดๆใหม่ๆนะครับเมื่อวานนะครับ เพิ่นก็ได้ทำหน้าที่พ่อพันธุ์ รับใส่พี่น้องเกษตรกรเฮาแล้วนะครับ สำหรับเจ้าภูดิศนะครับ ก็เป็นลูกชายเก้าเจริญแม่จื้นสายป่านสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นสายเลือดที่ดีอีก สายเลือดหนึ่งนะครับฟันแท้หนึ่งคู่นะครับสูงประมาณ163นะครับ สำหรับเจ้าภูดิศ ส่วนอายุเพิ่นกะ2 ปี 9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ2 ปี 9 เดือนนะครับ เดือนมกรา นะครับ วันที่14ครบ3 ปีนะครับ สำหรับเจ้าภูดิศนะครับ เกิด เดือนมกราที่14ปี64เด้อพี่น้องเด้อ เป็นควายกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับมีความสูงหนาลึกนะครับ สำหรับตัวนี้หางยาวนะครับพี่น้อง ส่วนถัดไปนั่นก็จะเป็นอ้ายเพิ่นนะครับ พี่เพชรพันล้านเฮานะครับก็จะเป็นลูกเบิ่มพันล้าน แม่ตากสายเพชรอุดรนะครับพี่น้อง มาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ เอามารับใส่พี่น้องนะครับสำหรับเจ้าเพชรพันล้านก็ เป็นสายเบิ่มพันล้านนะครับเป็นลูกชายเบิ่มพันล้าน แม่ตากสายเพชรอุดรอายุ3 ปี 4 เดือนนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่เช่นกันนะครับสำหรับเจ้าเพชรพันล้านก็ได้ นะครับ สำหรับเจ้าเพชรพันล้านนะครับก็มีผลงานการันตีนะครับ ออกมาแล้ว11ตัวนะครับเป็นตัวผู้2ตัวเมีย9นะครับ ถือว่าผลงานถือว่าใส่ได้นะครับในการ จ่ายลูกนะครับสำหรับเจ้าเพชรพันล้านนะครับ สิเป็นควายคนละลักษณะนะครับหนังหนาสายใหญ่ทุกตัวนะครับเพราะว่าสิเป็นเจ้าภูดิศก็ดีนะครับพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นเจ้าเพชรพันล้านก็ดี ก็สิเป็นสองหนุ่ม นะครับสองหนุ่มสองมุมเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเฮาเอาแบบภาพสดๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับบ่ได้จัดแต่งปรุงแต่งอีหยังนะครับ เอามาผูกไว้ใกล้ๆกันนะครับเพิ่นก็เป็นอ้ายกับน้องกัน บ่ได้มีอิหยังมากมายนะครับ สำหรับส่วนค่าผสมนะครับก็สิอยู่ในราคา 3,000 บาทนะครับไปกลับนะครับพี่น้องรับประกันจนติดนะครับบ่ติดเอามาผสมใหม่นะครับ ส่วนที่ตั้งก็อยู่ บ้านหน้าเมืองน้อยนะครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเฮานะครับ ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบบ่ว่าสิเป็นเจ้าภูดิศก็ดี บ่ว่าสิเป็นเจ้าเพชรพันล้านก็ดีนะครับ สำหรับเบอร์โทรผมนะครับ 0822603253 ที่ตั้งนะครับก็อยู่ บ้านนาเมืองนะครับ ถ้าเข้ามาฮอดสี่แยกไฟแดงพังโคน มาเส้นทางไปอำเภอวาริชนะครับ สิอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเลย โรงเรียนเทคโนลงมานะครับหรือว่า เป็นเขียงเนื้อเขียงที่2นะครับหรือว่าร้านพาคินเนื้อสดนะครับก็สิคอยบริการพี่น้องอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับเจ้าภูดิศนะครับ สำหรับเจ้าภูดิศนี่ก็ แต่ก่อนผมได้นำลงไปนะครับ ได้นำลงไปรับใส่พี่น้องเกษตรกรอยู่ ทาง อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานะครับพี่น้อง ก็ได้นำกลับขึ้นมานะครับเพราะว่า FC ทางพี่ก็เรียกร้องว่าโอ้ภูดิศไปทางใดนะครับ ก็ได้นำกลับมาแล้วนะครับพี่น้อง ก็สิอยู่นี่แหละครับบัดนี้ ก็สิคอยรับใช้บริการพี่น้องเหมือนเดิม นะครับอยู่จุดนี้นะครับ หรือว่าสิเป็นทั้งพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากนำไปพัฒนาต่อนะครับ บ่ว่าสิเป็นเจ้าเพชรพันล้านก็ดีเจ้าภูดิศก็ดีนะครับพี่น้องก็ ยินดีนะครับ มาพูดมาคุยกันได้นะครับพี่น้อง เอาก็ยินดีที่จะแบ่งให้ พี่น้องทุกท่านนะครับ หรือว่าสิเป็นภาคใต้ภาคเหนือ ภาคกลางภาคอีสานเฮานะครับลองเข้ามาชมตัวจริงได้ นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นควายที่มีนิสัยเชื่องขี้ได้นะครับสำหรับเจ้าภูดิศ ส่วนเพชรพันล้านก็ยังนะครับยังบ่ทันได้ฝึกเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้ฝึกแต่ว่าเพิ่นนี่เขาฝึกมา ตั้งแต่เจ้าของเดิมเจ้าของเก่า นะครับ ส่วนประวัติเจ้าภูดิศนี่ก็ถือว่ามาดีพอสมควรนะครับในการ อยู่คอกก็ได้นะครับ แล้วก็เจ้าเพชรพันล้านก็ได้รองแชมป์2สนามรางวัลชมเชย1สนาม นะครับ ยาง4สนาม มี3รางวัลก็ถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะครับ สำหรับควายภูทรบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวันที่23วันเสาร์นะครับของเดือนกันยายน 2566 นะครับ เบิ่งพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่มาผสมไว้นะครับ ยังบ่ทันได้ใบผสมกะประมาณ ปีใหม่ก็สิได้ใบผสมนะครับบ่คลอดแล้วกะ หรือว่าบ่ทันคลอดกะ มาจังสิแจ้งข่าวให้พี่น้องได้ทราบอีกทีจังมาเอาใบผสม นะครับใบหลักฐานบันทึกการผสมไว้นะครับ ก็สิแจ้งให้พี่น้องได้ทราบอีกที ทาง Facebook นะครับ หรือว่าทางช่อง YouTube เนาะ นะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ การพัฒนาควายนะครับพี่น้องนี่แหละครับคือควาย2 ปี เศษๆนะครับพี่น้อง2 ปีกว่านะครับใหญ่นะครับ160กว่าน้ำหนักเป็นตันนะครับพี่น้อง น้ำหนักนี่เป็นตันเด้อ นะครับสำหรับเจ้าภูดิศนี่ก็ประมาณ1 ตัน 100 กิโลนะครับ ครับเจ้าเพชรพันล้านก็1 ตัน 100 กิโลเช่นกันนะครับแต่ว่าในอนาคตก็สิเป็น เจ้าภูดิศน่าจะสูงกว่านะครับ ควาย2 ปีเศษ นะครับ2 ปี 3 ปีได้ น้ำหนักถึงตันนี่ถือว่าบ่ธรรมดานะครับ ถือว่าใส่ได้นะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ของเจ้าเพชรพันล้านก็ดีของเจ้าภูดิศก็ดีนะครับ ที่ชื่นชอบและติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับก็ขอฝากรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ คอยพัฒนาร่วมกันไปนะครับ สำหรับโครงการที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคอกใดนะครับที่มีแม่พันธุ์หลายโตนะครับ ที่มีแม่พันธุ์หลายโต ได้นำแม่พันธุ์มาผสมนะครับ 3 ตัวแรกก็ ค่าใช้จ่ายตามปกติแต่ตัวที่4เฮาก็สิผสมให้ฟรี เหมือนอย่างที่เคยพูดไว้เหมือนเก่านะครับ รับใส่พี่น้องเกษตรกรเหมือนเดิมนะครับ ก็สิขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ